ตาก็คือหลังจากทา Naked เสร็จใช่ไหมคัตตี้จะเอาไอเนี้ยค่ะ ของจิวเหมือนกันนะคะ เป็นอายแชโดว์จิวแต่ใช้ไอ้เบอร์แรกที่เป็นสีขาวสุดเห็นปะก็คือจะใช้มาทำเป็นแบบให้เราดูเหมือนมี dolly eye โดยไม่ต้องไปฉีดนะคะ ก็เอาพู่กันจิ้มแล้วก็ทาตรงเนี้ย แต่เราไม่ชอบให้มันมีเยอะนะ มันจะดูแบบเป็นถุงใต้ตาทาแค่หัวตาตรงเนี้ยตรงนี้ แล้วก็สามารถเอามาไฮไลท์จมูกได้ แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ก็ใช้อันนี้ก็คือใช้ทำได้หลายอย่าง <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง สิ่งถัดไปก็คือ ที่เขียนคิ้ว นะคะ ที่เขียนคิ้วคัตตี้จะใช้ จะลงด้วยเป็นแบบนี้ก่อนเป็นดินสอก่อนนะคะ เป็นของแม็กนะคะ ก็จะวาดเอาเนี้ยมาวาดโค้งวาดหางหางหางปึ๊บมานี่ แล้วก็ วาดโค้งไว้นะคะ แล้วก็แต่ตอนทาจะใช้เป็น ของ The Body Shop นะคะ เป็นอย่างนี้เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติไม่ดูเป็นแบบวาดเกินไปก็มันจะเป็นออกมาอย่างนี้นะคะ จะใช้เป็นสีอ่อน สีอ่อนนะคะ ระบายทับไอ้ส่วนที่เราวาดไว้นะคะ ให้มันดูเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็เหมือนเป็นการแบบเบลนมันให้แบบเข้ากัน นะคะ ต่อไปขนตาปลอมต้องติดเลย ก็ยี่ห้อที่รู้สึกว่าชอบและคุณภาพดีที่เป็นของ Ardell นะคะ แต่ว่าจะใช้เป็นแค่รุ่นเดียวคือรุ่น Naomi นี่กล่องแบบทิ้งไปแล้ว แต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะราคาแพงนิดนึงนะคะ ขายที่พารากอนราคาก็ประมาณแบบ490 บาทอะไรอย่างนี้ แล้วแบบพอดีว่าเราอะแต่มันก็คุ้มตรงที่มันใช้ได้บ่อย แต่พอดีว่าบังเอิญเป็นคนที่ชอบทำขนตาหาย เช่นแบบสมมติไปปาร์ตี้อะไรเงี้ย ก็แบบชอบแกะแกะแล้วแบบหายไปไหนไม่รู้ทิ้งทีก็ไปซื้อเป็นแบบถูกๆมาได้เยอะแล้วก็คุณภาพก็โอเคนะคะ ก็ เยอะอะ ให้ดู ก็ซื้อมาหลายแบบมากๆ หลายแบบมาก แล้วก็มีที่เพิ่งลองได้มานะคะ พอดี พี่เฟียสนะคะ ส่งมาให้ลองก็ อันนี้ก็แบบราคาถูกมากๆเลยคือแบบ ตี้มีเยอะมาก คือตี้แบบก็สั่งกับพี่เฟียสไปเพิ่มด้วยอะไรอย่างงี้ เพราะว่าใช้แล้วแบบโอเคเลยอะไรเงี้ย คือแบบกล่องนึงแบบมี10อันอะ มี10อันแต่ว่าแบบแค่180คือเราแบบเช่นเราใช้วันหนึ่งแบบอยากถอดทิ้งถอดได้เลยแล้วก็แบบเปลี่ยนใหม่ทุกวันอะไรเงี้ยขนตาก็แบบเหมือนได้ติดทรงใหม่ๆไม่เสียทรงด้วยคือแบบ เยอะมากให้ดู นะคะ ก็ ประมาณนี้วิธีติดขนคัตตี้ชอบติดขนตานะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากกว่าการปัดมาสคาร่าก็แค่แบบ คนอื่นอาจจะยากนะแต่เราแบบง่ายมากเราแบบใส่กาวแล้วแปะเข้าไป เสร็จเลย <laughs> ส่วนกาวก็ใช้อันนี้ค่ะ ก็เป็นในของ Ardell เหมือนกันนะคะ ก็ ดีทีเดียวใช้มาเป็นปีแล้วยังไม่หมดเลย มันจะแบบว่าพอเราติดเข้าไปมันจะกลายเป็นสีดำทำให้แบบว่ามันกลืนกับ อายไลเนอร์ของเราดูเป็น ธรรมชาติดูแบบว่าเขาเรียกอะไรดูเนียนใช่ ค่ะ หมดแล้วเนาะ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็หมดแล้วประมาณนี้ อ๋อ ลิปสติกนะคะ ก็ คือความจริงซื้อลิปสติกนี่ก็แอบเยอะเหมือนกัน แต่ว่าที่ใช้จริงๆจะมีไม่แค่มีไม่กี่เบอร์ เอ้ย มีไม่กี่เบอร์ มีไม่กี่อย่างนะคะ ก็ที่ใช้บ่อยก็จะเป็นของยิปแซงนะคะ ของยิปแซงใช้เป็นเบอร์ 30 ซื้อกับเพื่อนอีกแล้ว <laughs> เบอร์ 30 นะคะ จะออกเป็นแบบสีแบบพีชพีชส้มๆอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สีที่ทาอยู่ ค่ะ โอเค <laughs> ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ ติดตามอยู่นะคะ ไว้ถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ